สวัสดีค่ะ เรามาเรียนต่อกันเลยนะคะวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการคูณพหุคูณทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมารู้จักพหุคูณของสิบก่อนนะคะ เช่น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นั่นเองนะคะ พหุคูณของหนึ่งร้อย เช่น สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และก็เก้าร้อยค่ะ และพหุคูณของ หนึ่งพัน ก็เช่น สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะคะ วันนี้นะคะ เราจะนำตัวเลขทศนิยมมาคูณกับตัวเลขเหล่านี้ ดูซิว่าจะยากไหมเอ่ยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะหาผลคูณทศนิยมกับพหุคูณเลขสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ครูจะยกตัวอย่าง สี่ ตัวอย่างนะคะ ซึ่งมาจากแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ข้อ เจ็ดจุดสี่ นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สี่สิบ นะคะ มาแล้วค่ะข้อหนึ่ง ให้นักเรียนตั้ง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ คูณด้วย สี่สิบ เราจะใช้หลักการคูณแบบห้อยศูนย์นะคะ ให้เลขสี่ตรงกับหลักส่วนสิบนะคะ คือเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้อยศูนย์หนึ่งตัวนะคะ มาคูณกันเลยค่ะ ดึงศูนย์ลงมานะคะ สี่คูณเจ็ดก็เป็น ยี่สิบแปด ใส่แปดทด เท่าไหร่คะ ทดสอง สี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่ ทดอีกสองก็เป็นหกนะคะ สี่คูณกับเจ็ดก็ได้ ยี่สิบแปด นะคะ ตัวตั้งมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวคูณไม่มีทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็นับจากหลังไปหน้า หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็ใส่จุดทศนิยมตำแหน่งนี้นะคะ คำตอบก็จะได้ สองพันแปดร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ข้อที่สองนะคะ ยี่สิบแปดจุดสาม คูณ สองร้อย นะคะ ตั้งเลยค่ะ ยี่สิบแปดจุดสาม คูณ สองร้อย แบบห้อยศูนย์นะคะ ให้เลขสองตรงกับเลขสาม ซึ่งเป็นหลักส่วนสิบนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ห้อยศูนย์สองตัวนะคะ จากนั้นการคูณก็ดึงศูนย์มาเลยค่ะ สองตัว สองคูณสามได้หกนะคะ สองคูณแปดก็เป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะคะ สองคูณสองได้สี่ ทดอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ ตัวตั้งทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวคูณไม่มี คำตอบก็ต้องมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเอง ตรงนี้นะคะ นับหนึ่งใส่เลยค่ะ เราก็เอาคำตอบตรงนี้ไปใส่ในข้อสองนะคะ ห้ พันหกร้อยหกสิบ นะคะ มาดูข้อ สิบเอ็ด กันต่อนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ ห้าพัน นะคะ ตั้งเลยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ ห้าพัน ห้อยศูนย์สามตัวนะคะ เลข ห้า ให้ตรงกับหลักส่วนร้อยนะคะ ชักศูนย์มาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกสองนะคะ ก็จะได้สอง ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะ ตัวตั้งทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวคูณไม่มีนะคะ คำตอบต้องมีทศนิยมสองตำแหน่งนับนะคะ จากข้างหลังไปข้างหน้า หนึ่ง สอง ใส่จุดตรงนี้ค่ะ ศูนย์ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนสามารถตอบ สองร้อย ได้เลยค่ะ ดูข้อ สิบสอง นะคะ ข้อ สิบสอง นะคะ สองจุดศูนย์หนึ่งสี่ คูณด้วย เจ็ดร้อย นะคะ ตั้งเลขเจ็ดให้ตรงกับหลักส่วนพันนะคะ ห้อยศูนย์สองตัวนะคะ การคูณก็ดึงศูนย์ลงมาเลยค่ะ เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด ใส่แปดทดสองนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดทดอีกสองก็เป็นเก้า เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่นะคะ ทศนิยมมีสามตำแหน่งใช่ไหมคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม จุดจะอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขแปดนะคะ คำตอบก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าจุดแปด นะคะ ศูนย์ตรงนี้เราไม่ใส่ก็ได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ข้อ เจ็ดจุดสี่ นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามครูประจำวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่สอนนักเรียนได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ